สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยว พบกับทางด้านฉัตรเงินเล็ก ปานนิวัฒน์มวยไทยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นรุ่งภาณุแสงบารมี พบกับทางด้านยอดทองไทยกล้วยบางคอแหลมพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ คู่ที่สามเป็นชัยโทนวรชาพบกับทางด้านหนึ่งพิชิต ชอเที่ยงธรรมพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ และเพียงรายการวันนี้นะครับก็เป็นมวยรอบนะครับคู่สามคู่สี่ ปืนใหญ่พอหลักบุญพบกับทางด้านสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ทำไมผมถึงแนะนำนะครับที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทนะครับเปิดให้เราเราตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ และก็ที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามอ้อมน้อยเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลย เข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้และนำมาเปรียบเทียบ กับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เรทไหลต่อไหลรองมาทางไหนใครมาสู้ หรือไม่สู้เราจะรู้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะคู่แรกนั้น ศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยวตัวนี้หนักแรงทุกลูกเจอกับฉัตรเงินเล็กตัวนี้ก็หนักแรง แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมั่นคง คู่นี้เข้าไปที่ศิลปะไทยก่อน หนักแรงมั่นคงกว่า เข้าแล้วหมกตัวบางทุนนะครับ คู่เปิดหัวมาคู่อันตราย เข้าแล้วเปิดหัวสวยๆออกตัวบางทุนไว้เป็น ตัวนำโชคเป็นตัวทำทุนครับวันนี้ ศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยวเป็นที่เด็ดในรายการนะครับ คู่ที่สองครับรุ่งภาณุแสงบารมีพบกับทางด้านยอดทองไทย รุ่งภาณุช่วงหลังก็แพ้บ่อย ส่วนยอดทองไทยก็หนักแรง ก็แพ้บ้างชนะบ้างปะปนกันไปคู่นี้ ชอบไปที่ รุ่งภาณุแสงบารมีวันนี้น่าติดตามครับ คู่ที่สามครับชัยทนวรชากับหนึ่งพิชิต ชัยโทนเนี่ยหนักแรงแข็งแกร่ง เขาในเหนียวเหนึบส่วนหนึ่งพิชิตเนี่ยเขาเกมหนักแรง แต่ว่าร่างกายเป็นรองต้นๆนี่ กินหนึ่งพิชิตยาก แต่ว่าปลายๆคงต้านไม่อยู่ ผมชอบไปที่ชัยโทนวรชาเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับมาดูคู่เอกรายการวันนี้ครับปืนใหญ่พอหลักบุญพบกับสายเลือด คู่นี้ใกล้เคียงกัน ปืนใหญ่หนักแรง สู้ดีส่วนสายเลือดอาวุธคมหนักแรง คู่นี้ผมชอบไปที่ปืนใหญ่ หนักแรงมีลุ้นตลอดต้นๆอาจจะเบียดแต่ว่าปลายๆน่าจะแซงผ่าน ผมชอบไปที่ปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นเป็นทีเด็ดในรายการ ศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยวแต่อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับทุกวันนี้มวยเป็นไปได้ทุกอย่าง คู่ที่สองชอบไปที่ลุงพานุแสงบารมี คู่ที่สามชอบไปที่ชัยโทนวอลเชาเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามไปปิดท้ายรายการด้วย ปืนใหญ่พลบุญหนักแรงมั่นคงกว่าน่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ